สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ zone4 TH ก็ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ zone4 Thailand นะ วันนี้เราอยู่ในเซตของ Rare Saw Blade Rare Saw Blade นะครับ ก็ status ประมาณนี้เลย มีแก้วด้วย ใครกดดูไม่ทันก็กด pause ก่อนก็ได้นะครับ ผมก็หาเซต rare ไม่ได้แหละ หาแพงกว่านี้ไม่ได้แล้ว เอาเซตถูกๆแล้วกัน ก็เซตนี้ราคาประมาณ 350 บาทครับ ถูกๆ สบายๆ เอาไว้ลงดันครับ นี่ก็ Attack ก็ประมาณนี้ไม่ได้ เวอร์วังอะไรครับ ต้นๆ พอดีพอดี พอเซตนี้ defense ก็จะเยอะกว่าครับ ทีนี้ ใครมีเซต cast 9ส่วนก็หามายัดเลย ที่ผมมีนะตอนนี้ ผมยัดก่อน โอเค ผมยัดฮาโลวีนมา6ส่วนครับ แล้วก็ยัดกัปตัน zone4 2ส่วน โล่ฝรั่งเศส1ส่วน โอเค ก็ดัน status ได้ แล้วผมก็เอา E บวก10มาใส่ หรือใครจะเช่า skill บวก9มาใส่ก็แรงเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปลงกัน อย่ารีรอรอช้า โอเค ด่านแรก ลุย โอเค ถึง stage นี้ผมขอเก็บของหน่อยนะ เพราะว่า ของ drop ค่อนข้างเยอะเลย เอาไปขายได้ ทำเวลาได้ประมาณ1นาที31วินะครับ ก็จริงๆทำได้ไวกว่านี้นะ ถ้าเราไม่ไปเก็บของกัน แต่ส่วนใหญ่เราก็ต้องเก็บของนะเพื่อที่จะเอาขยะดันไปขายนะ โอเค ลุยกันต่อเลย โอเคครับสำหรับเซตนี้ในวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ใครที่สนใจอยากเอาเซตนี้ไปตั้งตัวเป็นสายงบน้อยครับ เอาไว้ลงดันหาฟาร์มของค่อยๆแบบว่าขยันฟาร์มเนาะก็สะสม M ไปก็เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งนะที่เราจะเอาไว้ฟาร์มซื้อเซตต่อไป ประมาณนี้ราคา 350 บาทครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจ Yorch AllBlues นะครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ